ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่จะไม่เหลื่อมล้ำอีกต่อไป สนุกไปกับการเรียนรู้รูปแบบใหม่ กับสุดยอดธุรกิจแห่งการแบ่งปัน และพร้อมจะพัฒนาสังคมได้อย่างยั่งยืน Mhmong Cyber
Mhmong Cyber นะครับเราคือแพลตฟอร์มพัฒนาเยาวชนชาวเขา สร้างผู้นำชุมชนรุ่นใหม่ เรานำครูที่มีความสามารถในด้านทักษะสมัยใหม่ต่างๆ ขึ้นไปสอน
ตอนนี้เราจะสอนออนไลน์อยู่ใน สอง หมวดหมู่ด้วยกันคือ Production กับ Artist ค่ะ จะเป็นการเรียนผ่านออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราจะมีการส่งอุปกรณ์ค่ะ ไปให้น้องๆได้ทดลองทำจริง อย่างในส่วนของ Production อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นในการ snap จากกล้องฟิล์มต่างๆ แล้วก็นำผลงานของน้องๆค่ะ ทำออกมาเป็นคอนเทนต์ใน Mhmong Cyber เพื่อให้เด็กๆอะค่ะ เห็นคุณค่าในงานของตัวเองค่ะ
แพลตฟอร์มของธุรกิจแห่งการแบ่งปันที่จะเข้ามาส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ ไปพร้อมกับการส่งเสริมทักษะอาชีพ การสร้างรายได้ให้กับชาวเขาที่อยู่ห่างไกล ผ่านเทศกาลท่องเที่ยว Mhmong Cyber Adventure and Festival
เราก็สร้าง community ขึ้นมานะครับ เราใช้ชื่อว่าเยาวรุ่นบ้านน้ำจวงเนี่ยนะครับ ใครที่อยากจะกลับมาพัฒนาพื้นที่บ้านเกิดนะครับ ก็เข้ามาในกลุ่มเยาวรุ่นบ้านน้ำจวงแบบนี้ได้นะครับ
เราอยากจะพัฒนาน้องๆเนี่ยให้เขามีแรงบันดาลใจนะครับ ให้เขามีทักษะสมัยใหม่นะครับ แล้วก็สามารถนำทักษะที่เรียนกับเราเนี่ยไปสร้างรายได้ได้จริงๆ
ไทยเบฟ พร้อมที่จะสนับสนุนธุรกิจแห่งการแบ่งปัน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การเข้าถึงการศึกษาที่ตรงเป้าหมาย อาชีพที่มั่นคงที่จะสร้างรากฐานสู่ความยั่งยืนของชุมชน และสังคมไทยต่อไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน